อีกหนึ่งปัญหาสำหรับการถ่ายวิดีโอที่เจอบ่อยครับก็คือการเปลี่ยน solution การย้ายกล้องไปอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้ง tripod ขาตั้ง mono หรือการขึ้น gimbal นะครับทุกครั้งที่การขึ้น gimbal เนี่ยเราต้องมานั่ง set balance ใหม่ หรือการพอถ่าย gimbal เสร็จเราต้องมาขึ้น mono เนี่ยเราต้องถอดอุปกรณ์มานั่งไขตัวเพจก็เลยต้องหา solution ใหม่ในการทำงานนะครับเพื่อให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นต่อเนื่องไม่กระตุกกระตักเวลาจะเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับได้มาเป็นตัวนี้ครับ Ulanzi Falcam F38 ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ SirTang Photograph คนเดิมครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ เป็นอุปกรณ์ที่ในการใช้ทำงานถ่ายวิดีโอครับ เพื่อให้มันสะดวกมากขึ้นก็คือตัวเพจ Quick Release ครับ Quick Release จะมีอยู่ 2 ระบบนะครับ ระบบแรกก็จะเป็นของ Manfrotto นะครับ ก็จะเป็นระบบตัว RC2 นี้จะเป็นเพจแบบนี้ ระบบที่2นะครับจะเป็นระบบ arcaswiss arcaswiss ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นได้ในอุปกรณ์ของ Peak Design นะครับ Peak Design ก็จะเป็น arcaswiss ปกติแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนเพจอุปกรณ์เนี่ย ไม่ว่าจากขาตัว tripod นะครับมาขา mono หรือจะไปขึ้น gimbal เนี่ยทุกครั้งเนี่ยครับเราต้องมานั่งไขเพจนะครับ ต้องมานั่งไขเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ สมมุติจะไปขาเล็กเราก็ต้องมานั่งไขเป็นตัวเกลียวหมุนอย่างนี้นะครับ ก็หมุนหมุนหมุน หรือเราจะไปขึ้นตัว 3 ขาก็จะเป็นเพจของ Manfrotto ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว RC2 เป็นแบบ Quick Release แบบเร็ว แต่เวลาเราถ่ายบน 3 ขาเสร็จแล้วอย่าไปขึ้น mono ครับ เป็น Manfrotto เหมือนกัน แต่เพจมันไม่เหมือนกันครับ มันจะเป็นเพจตัวนี้ครับ เป็น 501L นะครับ เป็นเพจแบบยาวแบบนี้สำหรับเพจวิดีโอ การใช้งานมันก็เลยแบบมันไม่ต่อเนื่อง เราต้องมานั่งไขติดกล้องเนี่ยครับ เราจะทำยังไงให้มันใช้งานได้นะครับ ก็เลยมีตัวนี้มา Falcam เนี่ยครับวัสดุทำมาดีเลยนะครับ ตัวเพจก็โอเค ตัวเพจรับเนี่ยครับจะมีรูให้ห้อยสายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปห้อยสายได้นะ ตัว Falcam F38 นะครับจะมีทั้งหมด 3 แบบ 3 รุ่นนะครับ จะมีรุ่นที่เป็นแบบติดกระเป๋านะครับ เป็น backpack ก็คือหนีบเหมือนคล้ายๆของ Peak Design แบบที่ 2 จะเป็นสำหรับการห้อยคอนะครับ จะมีตัวเพจใหญ่ก็สามารถห้อยคอติดสายห้อยคอได้ เวลาจะใช้ก็เลื่อนออกเลื่อนเข้า แล้วก็แบบที่ 3 ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวเพจฐานแล้วก็ตัวสวิตช์ลับตัวนี้นะครับ ก็เข้าได้ง่ายใช้งานได้ง่าย ส่วนใหญ่ขาตั้งกล้องที่เราใช้กันนะครับ ตัวรูน็อตจะเป็น 1:4 อยู่แล้วนะครับ เวลาจะไขติดอะไรก็ง่าย อย่างเพจตัว gimbal นะครับ เราก็มาไขแล้วก็ set balance ให้เรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งสมมุติเราจะใช้ mono นะครับ แล้วก็ไปไขติดกับตัวเพจ 501L นะครับ ก็ไขติดไป นะครับ แล้วก็ตัวเพจฐานนะครับ เราก็เอาไปไขติดตัวกล้องนะครับ ตัวเพจฐานนี่จะดีหน่อยนะครับ มันก็สามารถเลื่อนระดับได้ครับ ว่าจะเอายื่นหน้ายื่นหลังเอียงซ้ายเอียงขวาก็ให้ balance ตัวกล้องมันตรงนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีนะครับ ใช้งานได้ง่าย
ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ แค่เอาตัวฐานเพจนะครับไปไขยึดติดกับตัวเพจของเรานะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็แค่ติดตัวฐานเพจนะครับกับกล้อง แล้วก็เอาตัวเพจขาตั้งกล้องไปติดกับตัวขาตั้งกล้องไว้เลยครับ เวลานั้นเราก็แค่ยกตัวกล้องถอดสลับใส่ไปมาได้เลย
มันตัดขั้นตอนวิธีการออกไปมานั่งไขเนี่ยมันคือที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเรามีหลายเพจ เวลาจะเปลี่ยนเพจทีเราก็ต้องมานั่งไขนะครับ พอจะเปลี่ยนอีกชิ้นหนึ่งเราก็ต้องมานั่งไข เปลี่ยนใหม่เข้า gimbal ก็ต้องมานั่ง set balance นะครับพอถอด gimbal ก็ต้องมานั่งไขใหม่นะครับ มันไม่สะดวกเลยนะ ถือว่าอันนี้ก็เป็น solution ที่แบบ the best เลยนะ โดยสรุปแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอำนวยความสะดวกกับการถ่ายวิดีโอมากๆนะครับ ถ้าใครมีขาตั้งเยอะๆนะครับ หรือมีอุปกรณ์ต่อเยอะๆเนี่ย ผมว่ามันสะดวกมากกับการทำงานข้างนอกนะครับ เราไม่ต้องมานั่ง set balance gimbal เราไม่ต้องมานั่งไขน็อตให้เสียเวลา บางทียืนอยู่กลางแดดต้องมานั่งไขเปลี่ยนเพจนะครับ มันไม่ค่อยสะดวกนะครับ การมีตัวนี้เข้ามาช่วยมันก็ถือว่ามันอำนวยความสะดวกมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะทำอะไรยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ บ๊ายบายครับ